สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาฟังคำชี้แจงนะครับ ผมขอแจ้งให้พี่น้องทราบว่าบัญชีของ Instagram และ Facebook ของ อาจารย์หมอ Varun นี้นะครับจะมีเครื่องหมายยืนยันตัวตนของ Meta เป็นติ๊ก หรือเป็นเครื่องหมายถูก อยู่ข้างชื่อของผมเพื่อให้แน่ใจว่า ท่านกำลังติดตามบัญชีที่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามีคนเคยทำบัญชีปลอมขึ้นมา และที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่อยากจะชี้แจงก็คือผมไม่เคยเรี่ยรายเงินขอเงิน หรือขอการบริจาคใดๆทั้งสิ้น หากมีใครทักไปหาท่านอาจจะเป็นทาง Instagram หรือ Facebook หรือ YouTube หรือว่า ทางอีเมลและแอบอ้างชื่อของผมเพื่อขอเงินโปรดอย่าหลงเชื่อและส่งเงินไปนะครับพี่น้องที่สนับสนุนงานรับใช้ของผมเขาส่งกันมาเองผมไม่เคยเรี่ยรายหรือขอเงินใครทั้งนั้น ขอให้พี่น้องทุกคนที่ผมรักเนี่ยระมัดระวังและติดตามบัญชีที่ได้รับการยืนยันเท่านั้นที่มีเครื่องหมายติ๊กหรือถูกต้องอยู่ข้างหลังชื่อผมนะครับเพราะว่าในที่ผ่านมามีคนทำบัญชีปลอมขึ้นมาและเรี่ยรายเงินต่างๆผมเป็นห่วงพี่น้องไม่อยากให้พี่น้องถูกหลอกลวงโดยพวกมิจฉาชีพต่างๆ ผมรักพี่น้องมากและอยากเห็นพี่น้องเจริญรุ่งเรืองในทางของพระเจ้า เติบโตฝ่ายวิญญาณเกิดผลรับใช้พระเจ้าอย่างดียอดเยี่ยมเป็นพระพรแก่นานาชาติและพระเยซูได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้องผมกาจันดาจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง หมดหนี้สินชีวิตสูงขึ้นครอบครัวมีความสุขได้คู่แต่งงานที่ดีถ้าพี่น้องยังเป็นโสดอยู่และลูกเต้าก็จะเป็นสาวกของพระเยซูในอนาคตพี่น้องจะดำเนินชีวิตด้วยพระคำของพระเจ้าและโดยการทรงนำของพระวิญญาณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและเป็นพระพรแก่คนมากมายขอบพระคุณมากนะครับพระเจ้าอวยพรครับ